สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai เปิดตัวรถไฟลาวจีน ชื่อลานช้าง เตรียมเดินรถเที่ยวแรกวันชาติลาว สองธันวา ขบวนรถไฟลาวจีน เดินทางมาถึงกรุงเวียงจันทร์ เมืองหลวงของสปป.ลาวแล้ว โดยมีพิธีรับมอบรถไฟหัวกระสุนลานช้างอย่างยิ่งใหญ่ ซึ่งการเปิดเดินขบวนรถไฟลาวจีนครั้งประวัติศาสตร์จะมีขึ้นครั้งแรกตรงกับวันชาติลาววันที่สองธันวาคมนี้ หลังจากเริ่มดำเนินการมาเป็นเวลา ห้า ปี สำนักข่าวซินหัวรายงานเหตุการณ์สำคัญของประเทศสปป.ลาว โดยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีพิธีมอบตู้รถไฟหัวกระสุน ในโครงการเดินรถไฟระหว่างจีนกับสปป.ลาว ซึ่งเหตุการณ์นี้กำลังจะกลายเป็นอีกหนึ่งความก้าวหน้าของเทคโนโลยีการคมนาคมระหว่างประเทศในเขตภูมิภาคอาเซียนกับประเทศจีน ตู้ขบวนรับส่งผู้โดยสารลาวจีนขบวนแรกที่ชื่อว่าลานช้าง โดยพิธีส่งมอบบริษัททางรถไฟลาวจีน และมีการลงนามสั่งซื้อรถไฟฟู่ซิง อี เอ็ม ยู รุ่น ซี อาร์ สองศูนย์ศูนย์ เจ มาให้บริการรับส่งผู้โดยสารรวมสองขบวน นั่นคือลานช้าง และอีกขบวนที่ชื่อว่าแคนลาว สำหรับขบวนรถไฟลานช้างที่มีการส่งมอบครั้งนี้มีทั้งหมด เจ็ด ตู้ จำนวน เจ็ดร้อยยี่สิบ ที่นั่ง แบ่งเป็นที่นั่งชั้นหนึ่งและชั้นสอง รวมทั้งมีที่นั่งสำหรับผู้พิการด้วย รถไฟฟ้าถูกออกแบบด้วยสีสันสัญลักษณ์ของธงชาติลาว คือสีแดง สีน้ำเงิน และสีขาว ทั้งนี้การก่อสร้างรางรถไฟจีนลาว โครงการนี้เกิดขึ้นตั้งแต่ธันวาคม สองพันสิบหก และกำลังจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์ในวันชาติสปป.ลาว วันที่ สอง ธันวาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ ซึ่งนับเวลาแล้วทั้งสิ้นเป็นเวลา ห้า ปีเต็ม ซึ่งช่วงเวลาต่อจากนี้ไป คุณภาพชีวิตของประชาชนสปป.ลาว จะพัฒนาขึ้นดีขึ้นอย่างทันตา แม้จะเป็นรถไฟความเร็วระดับปานกลางก็ตาม โดยทำความเร็วได้สูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง สำหรับเส้นทางรถไฟลาวจีน มีความยาวประมาณ หนึ่งพัน กิโลเมตร จากคุนหมิง เมืองเอกของมณฑลยูนนาน ถึงเวียงจันทร์ เมืองหลวงของสปป.ลาว แบ่งเป็นสองช่วง คือช่วงแรก คุนหมิง บ่อหาน เขตประเทศจีน ระยะทางประมาณกว่า ห้าร้อย กิโลเมตร จีนวางเครือข่ายรางรถไฟจากคุนหมิง ผ่านเมืองฟู่เอ๋อ เชียงรุ่ง สิบสองปันนา ลงมาถึงชายแดนจีนลาว ที่เมืองบ่อหาน ตรงข้ามบ่อเต็นของสปป.ลาว โครงการรถไฟลาวจีนมีมูลค่า ห้าพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยเป็นเงินกู้จากธนาคารส่งออกนำเข้าของจีน สามพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ โดยฝ่ายจีนรับภาระหนี้สินประมาณ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และสปป.ลาว รับภาระหนี้สินประมาณ หนึ่งพันหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ส่วนที่เหลืออีก สองพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทางสปป.ลาว มีภาระใส่เงินผ่านบริษัทร่วมทุน เจ็ดร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ และจีน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ โครงการรถไฟลาวจีนมีความเกี่ยวเนื่องกับประเทศไทยด้วย เพราะที่จริงแล้ว โครงการนี้ไทยและสปป.ลาว จีน สามประเทศมีการตกลงความร่วมมือกัน โดยมีการจัดทำบันทึกข้อตกลงร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ร่วม สาม ฝ่าย ไทย สปป.ลาว จีน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ หรือ สองพันสิบเจ็ด รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม นายศักดิ์สยามชิดชอบ ได้มีนโยบายแผนการเตรียมความพร้อมรองรับการขนส่งระหว่างประเทศ ผ่านรถไฟไทย ลาว จีน นับตั้งแต่ดำรงตำแหน่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อขับเคลื่อนพร้อมผลักดันโครงการรถไฟความเร็วสูง โดยมีการประกวดราคาและลงนามในสัญญาฉบับที่ สอง สาม กับฝ่ายจีนในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยประเทศไทยณตอนนี้อยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูง ระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพนครราชสีมา มีระยะทาง สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร กำหนดเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ระยะที่สอง นครราชสีมาหนองคาย ซึ่งใกล้กับเวียงจันทร์ในโครงการรถไฟจีน สปป.ลาว มีระยะทาง สามร้อยห้าสิบหก กิโลเมตร ปัจจุบันไทยได้ออกแบบรายละเอียด โดยมีกำหนดเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยเตรียมหารือร่วมกัน สาม ฝ่าย เพื่อเตรียมการเดินรถเชื่อมไทย ลาว จีนต่อไป และตอนนี้มีความคืบหน้าใน สาม ประเด็น นั่นคือ หนึ่ง การเตรียมความพร้อมรองรับการเดินทางและการขนส่งสินค้าทางรถไฟจากจีนตอนใต้ เชื่อมต่อสปป.ลาว สอง การพัฒนาระบบขนส่งทางรถไฟเชื่อมต่อไทย ลาว จีน อาทิ การจัดเตรียมพื้นที่และสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้า สาม การสร้างสะพานมิตรภาพรองรับการขนส่งทางรถไฟโดยเฉพาะ ซึ่งหากโครงการนี้ประสบความสำเร็จแล้ว ก็จะมีการเดินทางไปมาระหว่างประเทศไทย ลาว และจีนจะสะดวกมากยิ่งขึ้น ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ